ครับผมสวัสดีครับผมทินลำปางนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับอีกพิมพ์ใหญ่พระประธานอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนั่นก็คือพิมพ์อกล่ำนะครับวันนี้เป็นอกล่ำไข่ปลาใหญ่นะครับอ่าลองดูนะครับเพื่อความชัดเจนเนาะ ดูลักษณะของภาพภายนอกก่อนนะครับ เมื่อเราดูงี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็น ทรงลำตัวของพระนะครับ มีเศียรโตๆนะครับ มี ทรงลำตัวเนี่ยด้านบนจะใหญ่นะครับเป็นลำๆแล้วก็ลงมานะเอวจะเล็กๆนะครับเหมือนกับอนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปีที่ ที่ให้ชมไปนะครับตามคลิปก่อนๆนะครับที่เป็นพิมพ์อกล่ำอันนี้ก็ลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับแขนขวาเนี่ยจะใหญ่อวบนะครับเหมือนมีกล้ามนะครับแขนขวานี่ใหญ่อวบเหมือนมีกล้ามเลยนะครับพลิกดูที่ตะแคงจะเห็นชัดเจน นะครับ เนี่ยอกล่ำอกใหญ่นะครับ แล้วก็ แขนตรงร่องแขนก็จะลึกนะครับเศียรโตนะครับเกศก็จะทะลุขึ้นข้างบน นะโทษทีนะครับเกศก็จะไปชนซุ้มข้างบนนะลึกนะครับลึกนะครับ เส้นพระทิพย์ก็จะชัดเจนนะพลิกไปพลิกมานี่เห็นเป็นเส้นเลยนะครับวันนี้ไข่ปลาใหญ่นะครับเนี่ยไข่ปลาใหญ่ นะครับเส้นซุ้มก็จะ มีความใหญ่นะคมชัดนะครับ ขอบด้านข้างเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับเนี่ยนะครับพระจะทำมาดีนะครับ ขออนุญาตส่องให้ดูนิดนึงนะครับ ส่องดูเกศก่อนแล้วกันนะครับ อ่านะครับ เกศจะชนประมาณนี้นะครับเกศนะครับชนประมาณนี้ นะครับจะซุกเข้าไปนะครับไม่ไม่เสมอกับเส้นซุ้มนะครับ อันนี้องค์นี้ก็จะมีเส้นเอ่อโทษทีครับมีสีผึ้งโผล่มานะออกมาให้เห็นนะครับ นี่เศียรนะครับเศียรท่านจะ แบบแบบเอ่อจะเรียวๆหน่อยนะครับเรียวๆแต่ใหญ่นะฐานที่ใหญ่นะครับ นี่อกนะครับอกล่ำนะครับเนี่ยชัดเจนอกนะครับ นะครับอก ซอกแขนจะลึกนะครับ อ่าซอกแขนลึกนี่ดูนะครับอ่าพื้นผิวขององค์พระเนี่ยก็จะยังทรง คงภาพคงคงสภาพเดิมๆอยู่นะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าซอกแขนท่านลึกนะครับไม่ไข่ปลาใหญ่นะเป็นจุดนี้เลย นะครับ เนี่ยเราหันข้างมาเห็นชัดเจนหน้าอกนะ เนี่ยนะครับชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็จะมีตายางเรือน ตายางเรือนล้างนิดนึงนะครับแต่ก็จะมีตายางเป็นรูประฆังนะครับ ก็เนื้อพระก็จะมีมวลสารสีดำๆอะไรพวกนี้นะให้เห็นนะปรากฏให้เห็นนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ สารดำๆด้านหลังก็จะถ้าเราส่องดูอย่างเงี้ยนะครับเหมือนจะมีรอยแปรงปัดหรือรอยกระดาษทรายรอยขัดพระ นะครับเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับ ทุกองค์นะเกือบจะมีมีเกือบทุกองค์นะครับเนี่ยนะครับ มีรอยแปรงปัดนะครับ ขอบด้านข้างนะครับขออนุญาตสององค์นะครับ มีมวลสารนะครับชัดเจนนะเนื้อหนึกนุ่มนะครับเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูมวลสารที่หลุดออกไปนะครับ แล้วก็จะมีมวลสารเป็นก้อนๆนะครับ เหมือนที่รู้นะครับว่า สมเด็จพระ สมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเนี่ยก็เป็นส่วนที่ผสมมวลสาร นะครับหลายๆรุ่นมาไว้ รวมที่อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี นะครับเพราะนั้นก็จะมีเม็ดมวลสารหลายๆส่วนนะครับอาจจะปรากฏเป็นเม็ดให้เห็นก็มีนะครับ อ่านะครับอกล่ำนะครับ อกล่ำนะครับ อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหากถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม